บอกว่าอะไรนะครับ
พี่แต่นะบอกได้ไปกันนี่
แกนี่คือใครอะครับ แกนี่คืออะไร
แต่นี่ก็คือคุณยาย
เฮ้ยและอิงแยนเป็นคุณยายเหรอ และแล้วยังไงครับไหนยุงกัดเหรอ ฮะ
นี่
ฮะ แล้วยังไงครับ แล้วแล้วพี่ลีด้าล่ะพี่ลีด้าบอกอิงแลนด์เป็นอะไร
อยากเป็น
ฮะ
ดับถุน ดับอาถุนนะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงข้างล่างอันนี้
อ่ะเหรอไหนนะ
อยู่ตรง
อ้อแล้วมันพังยังเนี่ย ใครทำดาบอาสูรคุณยาย พังยัง เน่เน่เน่
มันจะ นั่น นั่นมี
อะไรคะ
มี มี หนึ่งไม่เฟือง
ยังไม่พังเหรอของอิงแลนด์ยังไม่พังแล้วของใครพัง
หนู
ของหนู
นี่เลยจ้า ต่อสู้กับนางจนมันอยู่
มันงออยู่แล้วลูก มันงอตั้งแต่แรกแล้วลูก ก็หนูเล่นงอกันตั้งแต่ที่ร้อยเอ็ดแล้วไงตั้งแต่บ้านคุณย่าแล้วค่ะ
หนู
ของ
หนูต้องเจ็บเบอร์
ของอิงแลนด์ ฮะ
หนูต้องเจ็บตรงเนี้ย
ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
เดี๋ยวต่อสู้กับอาตูได้
ลินมั่ว
เจ็บ
ตรงนี้กับ
อะไรล่ะคะ
เตอ เตอลิงที่เจ้าดีเตอต่อสู้กับอา
ลูกเจ็บเท้าอะเหรอ อ๋อ
ดีเตอลิงต่อสู้กับอาจู
นั่นตะ
ก็ฟังไปเลย
นั่น
ค่ะ
ที่
อะไรคะ
นั่นตัด
อันนี้
ยันก็ไม่ฟังอีก
มีไหมล่ะเปิดดิล่ะ
ให้ปิดเอง
ว้าย <laughs> ว้าย
อันนี้ อันนี้ยังไม่ฟัง
อันนี้ยังไม่พังใช่ไหม สองอันนั้นพังแล้วใช่ไหมใครทำ
เรียน
หนูนั่นแหละ
ไม่เอา
ไม่
ใครทำอะคะ
เน
ใครทำพังคะ
อีกอันหนึ่งอินแดนทำพังอีกอันหนึ่งออลินทำพัง
อ้าวเหรอ
อินแดนไม่เจ็บ พี่ออเจ็บว่ะ
อ่ะปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวไฟหายปิดไว้นะเดี๋ยวถ่านหมดนะครับโอเค อีแลนด์ไหนแม่มาดูดิยุงกัดเหรอ
ไม่
เจ้าเป็น แกนนี่ เอ้ยเจ้าเป็นอะไร เจ้าจะเป็นอะไร
ต้องเป็น ดักปลาจุน
อารีนเป็นใครคะ เจ้าหมูเป็นใครคะ
แต่
เป็นเนซึโกะเหรอแล้วพี่นรินทร์เป็นอะไร
เป็นชินาโบ
อืม หิวข้าวยัง หิวข้าวยังออลิน
หิวข้าวแล้ว
อ่ะ หิวข้าวยังครับ
หิวข้าวแล้ว
โอเคครับ
อ่า
กินบรอกโคลี่ไหมครับ
เราจะกินกับเราจะกินกับเบอร์ใหญ่
อืม
เราจะกินเปิดเปิดใหญ่
ข้าวโพดใหญ่ๆเหรอ
ๆมาให้ นักเรียนกินดู
แบ่งกันได้ไหมครับ
ไม่ได้เด็กก็กินได้ใหญ่
อืมเยอะๆเหรอ <laughs> เดี๋ยวแม่เอาให้
อยากกิน น้ำช็อกโกแลตที่เซเว่น
อืมแบบที่แม่กินอะเหรอ รสนั้นอะแบบนั้นอะเหรอโฟร์โมสค่ะ
ตมด
ชอบเหรอคะ
อย่าอย่าเอาตมด
มันอร่อย
อ๋อเหรอคะ
น้ำเก่ง
ฮะ
ที่
พี่บิงก็กินแบบรสช็อกโกแลต
เด
อืม
มีหลายรสเลย
มีหลาย
เดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดนะเดี๋ยวแม่จะซื้อแบบนั้นให้โอเคไหมคะ
รส ที่
ซื้อแบบกล่อง
แบบขวด ที่นรินทร์กินทุกวันนี้เรียกว่าแบบกล่องค่ะ
แบกกล่องอะไร
เรียกว่านมกล่อง
อ่ะ
แต่ถ้าแบบที่แม่ซื้อที่ร้อยเอ็ดนั่นที่บ้านคุณย่าเรียกว่านมขวดโฟร์โมสขวด
แม่บอก
แบบขวด มันเป็นขวดใช่ไหม ถ้าที่นรินทร์กินทุกวันเรียกแบบกล่องเข้าใจยัง เข้าใจไหมคะ ยิงแลนอ่ะ
แดง เกดสีแดง
อืม
ตมดเงินต้องกินสีแดงดู
อืม
มันสีแดงมันรสสตรอเบอรี่นะ
<coughs>